สจ.กอล์ฟพร้อมพวก 5 คนเข้ามอบตัว กรณีทำร้ายตำรวจในหน่วยเลือกตั้ง ศาลออกหมายจับนายศิระดนัย ไพรด้วง พร้อมพวกรวม 7 คน ในคดีร่วมกันรุมทำร้ายร่างกาย ดาบตำรวจนิสาทิต คงเทพ ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 ขณะปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยหน่วยเลือกตั้ง ในพื้นที่เทศบาลตำบลพะวง อำเภอเมืองสงขลา นายสมยศ ไพรด้วง สส.สงขลา เขต 3 พรรคประชาธิปัตย์ พานายศิระดนัย หรือ สจ.กอล์ฟ สมาชิกสภาจังหวัดสงขลา ลูกชายของนายสมยศ เข้ามอบตัวต่อพนักงานสอบสวน ที่สภ.เมืองสงขลา สจ.กอล์ฟได้เดินเข้าห้องพบพนักงานสอบสวนเพียงคนเดียว ขณะที่นายสมยศพูดกับผู้สื่อข่าวเพียงสั้นๆ ว่า พาลูกชายมามอบตัว เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ขณะนี้ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลได้เข้ามอบตัวแล้ว 6 คน ยังเหลือนายพงษ์เทพ วาดวิไล ที่ยังอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีตามหมายจับต่อไป